เกษตรบ้านนอกสวัสดีค่ะ มื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้า ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเลยจ้า นี่ตอนนี้ฮอดโคกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็จักสิหมานบ่หมานเนาะจ้า ผู้ใดเพิ่นมาหาเพิ่นก็หมานซุคนพี่น้อง ก็มาลุ้นนำกันเด้อจ้า นี่พ้ออยู่จ้า ต่อหน้านี่ดอกแรกเนาะ เห็ดระโงกจ้า มันบานแล้วล่ะ ขึ้นอยู่ใต้ก้อนหินนะพี่น้อง ป๊าด อยู่ใต้ก้อนหินก็อยากขึ้นหลายจ้า ดันก้อนหินขึ้นมาเลย ตัดเบิ่งดูดีอยู่บ่ ดอกบานเนาะ ถืกก้อนหินหนีบจ้า นี่ละ งามอยู่ เอาไว้ก่อนเนาะจ้า พ้อเห็ดเผิ้งน้อยดอกหนึ่งจ้า นี่ ดอกกำลังเป็นตาแซ่บเลยเด้อจ้า พ้อเห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่งจ้า ดอกน้อยๆอยู่พี่น้อง นี่จ้า ฝนตกเมื่อคืนเบิดคืนเนาะจ้า เห็ดกะคือสิออกดีอยู่พี่น้อง พุ้น คนมาหาหลายๆ ได้ยินเสียงเอิ้นกันอยู่พุ้นจ้า นี่ก็ย่างไปอีกโคกหนึ่งก่อนพี่น้อง โคกนี่มันนั้นบ่มีเห็ดจ้า เนี่ยทางลัดเลาะไปหาเห็ด พ้อเห็ดแหย่ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง ทางนอกอาจจะเอิ้นเห็ดเผิ้งแหย่เนาะจ้า อยู่บ้านนี่เอิ้นเห็ดแหย่ซื่อๆ กะสิกรึบๆดีจ้า เห็ดอันนี้ นี่ ด้านหลังเขานะ แต่ว่าสิมีรสชาติขมเด้อจ้า เห็ดแหย่เนาะ หนึ่งจ้า แม่นเห็ดระโงกหรือเห็ดระงากพี่น้อง พ้ออยู่ดอกเดียว เบิ่งบ่ออก ต้องลองตัดขาเบิ่งเนาะจ้า ค่อยสิฮู้ ถ้าขาโกนนี่ก็คือเป็นเห็ดระโงกล่ะ ขามันก็โกนอยู่เด้ล่ะ แม่นบ่ฮึ นี่พ้อเห็ดระโงกดอกหนึ่งจ้ะ แม่นเห็ดระโงกบ่พี่น้อง นี่เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า หน่อไม้โจด ไปต้มได้นะจ้า หักหน่อไม้ไปต้มนำจ้า เห็ดหน้าขาวดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้า ดอกน้อยๆ อยู่เนาะ เห็ดหน้าขาวก็เอาจ้า เห็ดระโงกขาวอีกดอกหนึ่งจ้า คือบ่มีหมู่แน่เนาะ คือออกอยู่ดอกเดียวเนาะ นี่ เห็ดระโงกขาวหนึ่งดอก กำลังงามเลยจ้ะ อีหลอกอีงอมก็มีเด้อจ้า นี่ เอาไปแกงได้เด้อพี่น้อง ออกดอกแล้วจ้ะ อีงอม เห็ดระโงกขาวน้อยดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ หายากหลายจ้า คนหลายๆ นี่ ได้ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดระโงกขาว ดอกน้อยๆ อยู่ นี่พ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดอะหยังนี่ เห็ดหน้าขาวธรรมดานี่แหละจ้ะ แล้วก็พี่ ทางหน้านี่เห็ดระโงกสองดอกจ้ะ เห็ดระโงกขาวเนาะ ดอกน้อยๆ สามดอกพี่น้อง โอ้ มันดอกบ่ใหญ่ บ่สังเกตก็บ่เห็นจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง อยู่นี่อีกสองดอกจ้ะ คือดอกน้อย ปกติเพิ่นพากันได้เนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ เฮามาพ้อดอกน้อยแท้ ตัดขาไปเลยจ้ะ เพราะว่าเอาไปกะได้ไปล้างถิ่มคือเก่า นี่จะได้สามดอก บานแล้วบ่เอาเด้อจ้า มันบานหลายแล้ว นี่เห็ดเผิ้งเด้อจ้า อยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิ้งน้ำคามเนาะจ้า ดอกบานแล้ว ดอกมันบานแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วนี่ เห็ดเผิ้งน้ำคาม อยู่ในป่าพี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่ก็ออกเป็นหมู่คือกันเด้อจ้ะ ดอกเฒ่าแล้ว นี่ ได้สองดอก พ้อเห็ดเผิ้งอีกแล้วจ้า มันเน่าเบิดแล้วพี่น้องพุ้น ดอกนี้เน่าแล้วจ้า ดอกนี้ก็ว่าเฒ่าคักแล้ว เอาบ่ได้แล้วจ้า นี่ได้ดอกเดียว เห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง พ้อหม่องละดอกสองดอกจ้า นี่จ้า ดอกกำลังงามเลย มาหาเห็ดกะบ่หมานพี่น้อง มื้อนี้คนหลายๆ จ้า คนหลายกว่าเห็ดเนาะ กะเบิ่งวิวเบิ่งธรรมชาติไปเด้อจ้านี่ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง หายากหลายจ้า มื้อนี้ มื้อนี้เห็ดหายากเด้อจ้า ขึ้นมาสวยๆ นี่ มีหมู่บ่เนาะ เห็ดเผิ้งน่ะเนาะ ก็ดอกหนึ่งจ้า อยู่ในขี้ดิน บ่ทันโผล่ออกมาอยู่ เห็ดเผิ้งดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ นี่เนาะ พ้อเห็ดระโงกเฒ่าดอกหนึ่งพี่น้อง มีเจ้าของแล้วจ้ะ นี่ ขี้กังกึจองแล้วดอกนี้ เน่าแล้วจ้ะ ขี้กังกึมาจอง จับจองแล้ว หน้าขาวเด้อจ้า นี่ ที่บ้านเอิ้นเห็ดหน้าขาวเนาะ พุ้นจ้า ทางหน้าอีกดอกหนึ่ง นี่ แกงก็แซ่บคือกันล่ะจ้ะ เห็ดหน้าขาว เห็ดเผิ้งเด้อจ้าพี่น้อง สองดอก นี่อีกดอกหนึ่ง ตัดเอาเลย นี่จ้ะ ดอกงามๆ อยู่จ้ะ นี่เนาะ แข็งๆ งามๆ อยู่จ้ะ แซ่บจ้ะ แกงแซ่บ มันสิกรึบๆ เนาะ แล้วก็หวานจ้ะ เห็ดเผิ้งจนเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ เฒ่าแล้วเนาะ บ่มีคนมาเห็น ดอกนี้ก็ทรงเฒ่าแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อ่ะ กินได้อยู่ ของแซ่บ เฒ่าแล้วก็เอาจ้ะ อันนี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ก็ โอ้ย พ้อแต่ดอกเฒ่าแท้เนาะมื้อนี้ มื้อนี้พ้อแต่ดอกเฒ่าๆ นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งน้ำคามเนาะจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่อยู่จ้ะ แม่นเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดกอ คือดอกแข็งแท้ เห็ดน้ำหมากล่ะจ้ะ แต่ว่ามันดอกใหญ่ ตอนนี้ก็หาเห็ดเสร็จแล้วเนาะจ้า เพราะว่าบ่หมานจ้ะพี่น้อง ไปทางใดกะบ่มีเห็ดจ้า พ้อแต่คนเนาะ คนหลาย เห็ดน้อยจ้ามื้อเนี่ย ก็ได้น้อยเดียวพี่น้อง ได้อีวางแกงแล้วอีได้จักถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ เป็นตาอยากหัวหลาย นี่จ้า เห็ดที่ได้มีแต่ดอกเฒ่าๆ จ้า นี่เห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลืองจ้า แล้วก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดเผิ้งเด้อจ้านี่ เห็ดเผิ้งนี่พ้อเรื่อยอยู่ เห็ดหน้าขาวจ้า แล้วก็เห็ดระโงกขาวดอกตูมเนาะ ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า มื้อนี้ แล้วก็ได้เห็ดแง่ดอกหนึ่ง ก็พอได้มาย่างเล่นออกกำลังกายจ้าพี่น้อง แกงก็อีได้จักถ้วยอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่ติดตามรับชม ก็เอาบรรยากาศวิถีชีวิตการหาอยู่หากินบ้านเฮามาฝากจ้า มื้อนี้อาจสิบ่หมาน มื้อหน้าอาจสิหมานก็ได้จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าที่ติดตามรับชมเด้อจ้า